สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Review Style Ball ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว TOSHO Daimos Battle Turn Set ที่มาในรูปแบบโมเดลแบบประกอบจากลาย Shokugan Modeling Project ที่เป็นสินค้าพรีเมียม BANDAI วางขายเมื่อเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ และราคาที่ผมได้มาประมาณ สามพัน กว่าบาทครับ โดยภายในกล่องจะมีคู่มือวิธีการประกอบ สอง แผ่นกับวิธีการเปลี่ยนร่างแล้วก็สติกเกอร์ที่เราสามารถแกะติดได้เลย หนึ่ง แผ่นครับ แล้วก็ถุงเบอร์หนึ่งจะมี สอง แผงแรกที่เป็นสีแดงแล้วก็แผง C จะทำสีดำมา สอง ชิ้น และมีแผงสีขาว หนึ่ง แผงกับแผงสีดำอีก สอง แผงครับถุงเบอร์สอง สอง แผงแรกจะเป็นสีขาวแล้วก็แผง D จะมีการทำสีแดงให้ สาม ชิ้น และจะมีแผงสีดำกับสีเขียวอย่างละ หนึ่ง แผงครับถุงเบอร์สาม สามแผงแรกจะมีสีแดงสีเงินสีเหลืองและอีก สอง แผงจะมีสีขาวกับสีเทาที่มีการทำสีเหลืองกับสีแดงไม่ตั้งแต่แรกและอาวุธจะลงสีเงินแบบเมทัลลิกตั้งแต่แรกครับถุงเบอร์สี่จะมีแผงสีแดงสีเหลืองสีเงินและสีเทาแล้วก็มีชิ้นส่วนที่มาต่างหากสี่ชิ้นที่จะทำสีให้ตั้งแต่แรกและโซ่สองเส้นครับและถุงสุดท้ายจะเป็นชิ้นส่วน trailer หกชิ้นที่มีการทำสีแดงให้ตั้งแต่แรกครับและถ้าใครต้องการดูรูปภาพนิ่งสามารถเลือกดูได้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับแล้วตอนนี้ก็สามารถ support ช่องผมได้ง่ายเพียงแค่สละเวลาของท่านไม่กดข้ามโฆษณาครับโดยสำหรับ Transfer ก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีขาวเป็นหลักแล้วก็จะมีความแตกต่างจากชุดปกติตรงที่จะมีการทำสีแดงตรงส่วนด้านบน trailer รวมถึงตรงส่วนด้านข้างและตำแหน่งที่เราต้องติดสติกเกอร์ตำแหน่งแรกก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าห้องคนขับตรงนี้ที่จะเป็นสติกเกอร์สีฟ้านะครับสำหรับสองตำแหน่งต่อมาจะอยู่ตรงส่วนด้านหลังที่จะเป็นการติดสติกเกอร์สีเทาแล้วก็มีลายเส้นสีดำและสองตำแหน่งต่อมาก็จะเป็นการติดสติกเกอร์สี่เหลี่ยมสีเทาครับแล้วเราก็ยังสามารถดึงส่วน trailer ที่อยู่ตรงกลางส่วนนี้ออกมาจากทางด้านหน้าแล้วก็ทำการแกะ trailer ที่อยู่ตรงด้านข้างทั้งสองข้างออกมานะครับแล้วหลังจากนั้นเราทำการเปิดส่วน trailer และเราก็จะเลื่อนส่วนด้านหลังมาทางด้านนอกให้เป็นแบบนี้ครับด้านใน trailer ก็จะมีชิ้นส่วนที่เป็นรูวงกลมที่เราสามารถนำส่วนมือเข้ามาเก็บได้ครับแล้วก็จะมีส่วนห้องคนขับที่จะเป็น dummy เราก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีขาวสีเทาสีแดงแล้วก็ชิ้นส่วนสีดำมาประกอบรวมกันครับและจะมีตำแหน่งที่เราต้องติดสติกเกอร์ก็จะเป็นสติกเกอร์สีฟ้าหนึ่งตำแหน่งครับแล้วก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าห้องคนขับที่เปลี่ยนเป็นส่วนหัวครับและวิธีการติดตั้งเราจะเริ่มจากการนำส่วนห้องคนขับอันเดิมนะครับแกะแยกออกมาแล้วตามด้วยการนำส่วนล้อแยกออกมาครับแล้วก็นำส่วนล้อเข้ามาติดเข้ากับส่วนห้องคนขับที่เป็น dummy แล้วเราก็จะนำส่วนห้องคนขับที่เป็น dummy เข้ามาติดเข้ากับข้อต่อ ball joint แทนที่ครับแล้วก็ตรงส่วนด้านหลังของ Transfer ที่เป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเทาตรงส่วนนี้เราก็สามารถเปิดออกมาได้ก็จะสามารถนำ Triper เข้ามาเก็บด้านในได้ครับโดยสำหรับ Triper ก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีแดงกับสีขาวทั้งหมดสองชิ้นนำมาประกอบรวมกันแล้วก็จะมีตำแหน่งที่ต้องติดสติกเกอร์ที่จะเป็นสีฟ้ากับสีขาวตรงบริเวณส่วนโครงรถครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีแกนฐานที่เป็นชิ้นส่วนสีดำให้มาด้วยและส่วนช่วงล่างก็จะมีส่วนล้อทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตำแหน่งนะครับแล้วก็ยังเป็นล้อที่สามารถหมุนได้ด้วยครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนร่างกายเป็น Daimos เราจะเริ่มจากการนำส่วนล้อแยกออกมาจากส่วนห้องคนขับครับ แล้วก็แยกส่วนตรงกลาง trailer ส่วนนี้ออกมาจากทางด้านหน้านะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะทำการแกะชิ้นส่วนที่อยู่ตรงด้านข้าง trailer ส่วนนี้ทั้งสองข้างออกมาทางด้านนอกเพื่อทำการหมุนส่วน trailer ขึ้นมาทางด้านบนแล้วก็ด้านในก็จะมีส่วนขาครับแล้วก็เลื่อนส่วนขามาทางด้านหลังให้เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านในตรงนี้เราจะนำส่วนมือที่เราเก็บไว้ตรงด้านในขาทั้งสองข้างแกะแยกออกมาได้เลยครับแล้วหลังจากนั้นจะทำการแยกส่วนขาพร้อมกับส่วน trailer ส่วนนี้ออกมาเป็นสองส่วนแล้วก็แยกส่วน trailer ที่อยู่ตรงกลางส่วนนี้ออกมานะครับแล้วก็หมุนส่วนด้านบนให้มาอยู่ทิศทางตรงข้ามแล้วหลังจากนั้นเราใช้จุดขยับที่เป็นชิ้นส่วนสีแดงส่วนนี้หมุนส่วน trailer เก็บเข้ามาทางด้านในได้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยใช้แกนสี่เหลี่ยมสีขาวตรงนี้มาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงส่วนหัวเข่าแล้วหลังจากนั้นส่วน trailer ที่อยู่ตรงด้านข้างส่วนนี้เราจะปิดให้ลงล็อกครับส่วนอีกข้างเราก็ต้องทำการแยกส่วนตรงกลางนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะหมุนส่วนด้านบนให้มาอยู่ทิศทางตรงข้ามแล้วเราก็จะใช้จุดขยับตรงชิ้นส่วนสีแดงส่วนนี้หมุนเก็บเข้ามาทางด้านในแล้วเราก็จะใช้แกนสี่เหลี่ยมสีขาวตรงส่วนนี้มาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงส่วนหัวเข่าแล้วก็ปิดส่วน trailer ที่ตรงด้านข้างส่วนนี้ให้ลงล็อกครับแล้วก็หมุนส่วนฝ่าเท้าด้านบนส่วนนี้ที่เราเก็บไว้ทางด้านในหมุนขึ้นมาทางด้านบนนะครับแล้วก็เลื่อนส่วนสีเทาที่เราเก็บไว้ทางด้านในออกมาทางด้านนอกแล้วก็เลื่อนส่วนล้อขึ้นมาทางด้านบนพร้อมกับหมุนส่วนเท้าลงมาทางด้านล่างเล็กน้อยครับส่วนอีกข้างเราก็ต้องทำการหมุนชิ้นส่วนที่เป็นด้านบนฝ่าเท้าส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนนะครับแล้วก็เลื่อนส่วนประตูลงเก็บส่วนนี้เข้ามาทางด้านในแล้วเราก็จะเลื่อนส่วนล้อขึ้นมาทางด้านบนพร้อมกับหมุนส่วนเท้าลงมาทางด้านล่างเล็กน้อยครับต่อมาเราจะทำการแยกส่วน trailer ที่อยู่ตรงด้านหน้าส่วนนี้ออกจากกันนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะหมุนชิ้นส่วนสีแดงส่วนนี้เก็บเข้ามาทางด้านในครับแล้วเราก็จะนำส่วนแขนที่เราเก็บไว้ทางด้านในส่วนนี้ค่อยๆเลื่อนออกมาทางด้านนอกได้เลยนะครับพร้อมกับหมุนส่วนแขนขึ้นมาทางด้านหน้าครับส่วนแขนอีกข้างหนึ่งเราก็ต้องทำการเลื่อนออกมาทางด้านนอกนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะหมุนขึ้นมาทางด้านหน้าครับแล้วก็หมุนส่วนล้อขึ้นมาทางด้านบนนะครับเพื่อทำการหมุนส่วนด้านข้างหน้าท้องตรงส่วนนี้นะครับที่ถูกเก็บไว้ทางด้านหลังตรงนี้โดยการใช้จุดขยับที่เป็นแกนหมุนทั้งหมดสองตำแหน่งทำการหมุนขึ้นมาทางด้านข้างแบบนี้ครับส่วนอีกข้างเราก็ต้องทำการใช้แกนหมุนด้วยกันทั้งหมดสองตำแหน่งทำการหมุนขึ้นมาทางด้านข้างให้เป็นแบบนี้ครับแล้วเราก็ใช้แกนหมุนที่อยู่ตรงด้านบนส่วนล้อตรงนี้นะครับทำการเปลี่ยนตำแหน่งแกนสี่เหลี่ยมที่เราเคยติดอยู่ตรงข้างใต้ส่วนนี้มาอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะหมุนส่วน trailer ขึ้นมาทางด้านหลังโดยการใช้แกนที่ติดกับส่วนล้อตรงนี้นะครับเราตามด้วยแกนหมุนที่อยู่ตรงด้านนอกทำการหมุนส่วน trailer ลงมาทางด้านหน้าแบบนี้ครับส่วนอีกข้างเราก็ต้องใช้จุดขยับด้วยกันทั้งหมดสองจุดทำการหมุนส่วน trailer เข้าหากันแล้วเราใช้แกนสี่เหลี่ยมยึดติดกันครับแล้วเราก็จะนำส่วนมือมาติดเข้ากับส่วนข้อมือนะครับเราก็จะดึงส่วนต้นแขนที่เราเก็บไว้ทางด้านในส่วนนี้ออกมาทางด้านนอกนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะหมุนส่วนแขนลงมาทางด้านล่างครับส่วนอีกข้างเราก็ต้องนำส่วนมือมาติดเข้ากับส่วนข้อมือแล้วก็ทำการดึงส่วนต้นแขนออกมาทางด้านนอกแล้วก็หมุนส่วนแขนลงมาทางด้านล่างครับ แล้วก็กดส่วนหน้าท้องลงมาทางด้านล่างแล้วก็ตามด้วยส่วนห้องคนขับเราก็ต้องกดลงมาแล้วหลังจากนั้นจะทำการแยกส่วนด้านบนห้องคนขับออกจากกันก็จะเปลี่ยนร่างกายเป็น Daimos เรียบร้อยครับแล้วเราก็ยังสามารถนำส่วนล้อที่เราแกะแยกออกมาจากส่วนห้องคนขับใส่เข้ามาทางด้านในขาได้ครับเราก็จะมีส่วนสูงตั้งแต่ส่วนเท้าจนถึงส่วนหัวอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเซนติเมตรครับแล้วถ้านำมาเปรียบเทียบกับ คิว เค บาร์ ที่เป็นสเกล เอช จี ก็จะมีส่วนสูงอยู่ที่ระดับหน้าท้องครับแล้วถ้านำมาเปรียบเทียบกับกูเดเบิร์นที่มาจากลายมินิพาก็จะมีส่วนสูงอยู่ที่ระดับหน้าอกครับและถ้านำมาเปรียบเทียบกับกันดั้มบาบาทอสลูปัสที่มาจากสเกล เอ็ม จี ก็จะมีส่วนสูงที่น้อยกว่าเล็กน้อยครับสำหรับจุดขยับเริ่มตั้งแต่ตรงส่วนหัวจะเป็นข้อต่อบอลจอยที่จะทำให้เราหมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาแล้วก็ยังเอียงมาทางข้างซ้ายก็ได้เอียงมาทางข้างขวาแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็พอจะมีมุมก้มกับมุมเงยได้ประมาณนี้แล้วก็ตรงส่วนด้านในหัวตรงนี้ก็ยังมีแกนหมุนที่จะทำหน้าที่หมุนขึ้นมาทางด้านหลังได้ประมาณนี้เลยครับสำหรับช่วงลำตัวก็จะมีการติดสติกเกอร์สีฟ้าด้วยกันทั้งหมดสองตำแหน่งแล้วก็จะมีจุดขยับที่เป็นแกนหมุนมาทางข้างซ้ายได้แล้วก็หมุนมาทางข้างขวาได้นะครับแล้วก็ยังมีจุดขยับที่อยู่ตรงด้านในส่วนเอวตรงนี้ที่จะทำหน้าที่ก้มลงมาทางด้านล่างได้ต่ำประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีการให้สติกเกอร์มาเลือกติดตรงส่วนหน้าท้องเพิ่มครับแล้วก็ส่วนด้านข้างหน้าอกตรงนี้เราก็ยังมีแกนหมุนขึ้นมาทางด้านบนกับหมุนลงมาทางด้านล่างได้นะครับรวมถึงการมีจุดขยับที่จะทำหน้าที่หมุนขึ้นมาทางด้านหน้าได้ต่างหากแบบนี้ด้วยครับแล้วก็ส่วนข้อต่อที่ติดกับส่วนแขนก็ยังเป็นแกนหมุนที่ทำให้เราหมุนส่วนแขนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาครับแล้วก็ส่วนหัวไหล่จะมีจุดขยับที่จะกางขึ้นมาทางด้านข้างได้สูงประมาณนี้นะครับส่วนต้นแขนก็หมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาได้ครับแล้วสำหรับตรงส่วนข้อศอกจะมีจุดขยับด้วยกันทั้งหมดสองจุดจะทำให้เราสามารถงอขึ้นมาทางด้านบนได้สูงประมาณนี้นะครับแล้วตรงส่วนแขนที่เป็นสีดำก็จะเป็นการติดสติกเกอร์สีขาวทางด้านนอกกับด้านในด้วยครับส่วนมือจะเป็นข้อต่อแบบบอลจอยที่จะทำให้เราหมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงการหมุนขึ้นมาทางด้านบนก็ได้หมุนลงมาทางด้านล่างก็ได้นะครับแล้วก็ยังหมุนเข้ามาทางด้านในก็ได้หมุนออกมาทางด้านนอกก็ได้ครับส่วนกรอบกระโปรงที่อยู่ตรงด้านหน้าส่วนนี้เราจะหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้แล้วก็ส่วนตรงกลางเราก็จะหมุนลงมาทางด้านล่างได้ต่างหากส่วนกรอบกระโปรงที่อยู่ตรงด้านข้างจะมีการติดสติกเกอร์แถบสีเหลืองหนึ่งตำแหน่งนะครับแล้วก็ยังเป็นจุดขยับที่จะเป็นแกนหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้สูงประมาณนี้ส่วนกรอบกระโปรงที่อยู่ตรงด้านหลังตรงนี้ก็ยังเป็นจุดขยับที่เป็นแกนหมุนขึ้นมาทางด้านบนครับส่วนขาเราจะก้าวขึ้นมาทางด้านหน้าได้เกือบเก้าสิบองศานะครับแล้วก็มีการก้าวมาทางด้านหลังที่จะก้าวมาได้น้อยกว่าการก้าวมาทางด้านหน้าได้ประมาณนี้ครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีจุดขยับที่เป็นแกนหมุนที่ทำหน้าที่หมุนขึ้นมาทางด้านข้างได้ประมาณเก้าสิบองศาและแกนกลางวางขาส่วนนี้ก็มีจุดขยับที่เป็นแกนหมุนขึ้นกับหมุนลงได้ต่างหากครับส่วนต้นขาที่เป็นชิ้นส่วนสีแดงตรงนี้จะเป็นจุดขยับที่เป็นแกนหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็มีจุดขยับที่จะทำหน้าที่หมุนส่วนขาขึ้นมาทางด้านหน้าได้สูงต่างหากแบบนี้ด้วยนะครับสำหรับตรงส่วนหัวเข่าจะมีจุดขยับด้วยกันทั้งหมดสองจุดที่จะทำให้เราสามารถงอส่วนขาขึ้นมาทางด้านบนได้สูงประมาณนี้ครับแล้วก็ส่วนข้อเท้าสองจุดแรกจะเป็นจุดขยับที่เป็นแกนหมุนขึ้นกับหมุนลงได้นะครับสองจุดต่อมาจะเป็นจุดขยับที่เป็นแกนหมุนเข้ามาทางด้านในได้แล้วก็หมุนออกมาทางด้านนอกแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายจะเป็นจุดขยับที่เป็นแกนหมุนได้ครบ สา ร้อยหกสิบ องศาครับสำหรับมือที่มาเปลี่ยนแบบแรกก็จะเป็นการใช้สำหรับการถืออาวุธแล้วก็จะเป็นการใช้รูวงกลมที่อยู่ตรงส่วนฝ่ามือมาติดเข้าแกนวงกลมที่อยู่ตรงด้ามจับครับแบบที่สองก็จะใช้สำหรับการถืออาวุธ Fire Shooter แล้วก็ยังเป็นการใช้รูวงกลมติดเข้ากับแกนวงกลมเหมือนกับแบบแรกครับและแบบสุดท้ายก็จะเป็นการกางส่วนนิ้วแยกออกจากส่วนฝ่ามือแต่ส่วนนิ้วทั้งสี่จะแนบชิดติดกันแล้วก็จะมีการงอนิ้วโป้งครับแล้วก็ยังมีส่วนปากอีกหนึ่งแบบให้เราเลือกเปลี่ยนครับแล้วก็ยังมีส่วนด้านหลังที่จะเป็นการเปลี่ยนส่วนล้อด้านล่างห้องคนขับกลายเป็นส่วนด้านหลังของ Daimos ที่จะเป็น dummy แล้วก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีขาวสีแดงแล้วก็สีดำนำมาประกอบรวมกันครับและวิธีการเปลี่ยนเราจะเริ่มจากการนำส่วนล้อที่ติดอยู่ตรงด้านหลังส่วนนี้แยกออกมาครับแล้วก็นำส่วนด้านหลังที่เป็น dummy เข้ามาติดตั้งแทนครับสำหรับหน้าอกที่มาเปลี่ยนแบบแรกก็จะเป็นตอนที่ใช้ท่า Fire Blizzard เราจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีแดงกับสีเงินทั้งหมดสามชิ้นครับแบบที่สองก็จะเป็นตอนที่ใช้ท่า Double Blizzard ที่จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีแดงกับสีเงินทั้งหมดสามชิ้นนำมาประกอบกันครับและหน้าอกแบบที่สามก็จะเป็นตอนที่นำโซริวเคนแยกออกมาจากส่วนหน้าอกนะครับเราก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีแดงกับสีดำครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนเราจะเริ่มจากการนำส่วนหน้าท้องที่เป็นสีดำแยกออกมานะครับแล้วก็ตามด้วยส่วนด้ามจับของโซริวเคนตรงส่วนหน้าอกตรงนี้แยกออกมาแล้วก็ด้านในหน้าอกจะมีการติดสติกเกอร์สีดำด้วยครับแล้วก็นำส่วนหน้าอกที่เราต้องการเปลี่ยนเข้ามาติดตั้งแทนตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับและหลังจากนั้นก็นำส่วนหน้าท้องเข้ามาประกบติดให้เป็นเหมือนเดิมครับอาวุธอย่างแรกที่มาจะเป็นโซริวเคนที่มาทั้งหมดสองเล่มแล้วจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเหลืองที่จะมีการทำสีเงินแบบเมทัลลิกตรงส่วนใบดาบทั้งสี่แล้วก็จะใช้ชิ้นส่วนสีเขียวตรงส่วนด้ามจับครับอย่างที่สองจะเป็น Fire Shooter ที่จะให้มาสำหรับมือทั้งสองข้างเราจะเป็นการหล่อชิ้นส่วนสีเหลืองเป็นใบมีดห้าเล่มติดกันครับและอย่างสุดท้ายจะเป็นซันริวคงที่จะเป็นกระบองสามท่อนที่จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเหลืองกับสีดำนำมาประกอบรวมกันแล้วทั้งสองด้านจะมีการทำสีดำกับสีเงินแบบเมทัลลิกมาให้ตั้งแต่แรกครับแล้วก็ยังมีการให้ part เปลี่ยนที่มาเป็นโซ่สองเส้นครับโดยที่วิธีการติดตั้งเราจะเริ่มจากการนำส่วนด้านนอกแกะแยกออกมานะครับแล้วก็ตามด้วยการนำชิ้นส่วนสีดำแกะแยกออกมาจากส่วนตรงกลางครับแล้วเราก็จะใช้ชิ้นส่วนสีดำที่ติดกับส่วนโซ่ส่วนนี้มาติดเข้ากับส่วนด้านนอกแล้วเราก็จะใช้ชิ้นส่วนสีดำอีกด้านหนึ่งของส่วนโซ่ตรงนี้มาติดเข้ากับส่วนตรงกลางเรียบร้อยครับส่วนวิธีการถือนะครับเราจะนำชิ้นส่วนสีดำส่วนนี้แยกออกมาจากส่วนตรงกลางแล้วเราก็จะนำชิ้นส่วนที่มีแกนวงกลมที่ติดอยู่ตรงด้านข้างส่วนนี้มาติดเข้ากับส่วนตรงกลางครับแล้วเราก็จะนำส่วนที่เราแยกออกไปเมื่อกี้นี้เข้ามาติดให้เป็นเหมือนเดิมครับโดยชิ้นส่วนที่ใช้สำหรับการถือก็จะให้มาทั้งหมดสองชิ้นด้วยครับแล้วก็ยังมีการให้ยานกันเวอร์ เอฟ เอ็กซ์ ทู ที่จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีเงินกับสีเทานำมาประกอบรวมกันนะครับแล้วก็จะมีตำแหน่งที่เราต้องติดสติกเกอร์สีน้ำเงินตรงบริเวณด้านบนท่อ thruster ทั้งหมดสี่ตำแหน่งด้วยครับ โดยสรุปสำหรับ TOSHO Daimos ตั้งแต่การแยกสีทำมาได้ดีเลยครับเพราะดีไซน์ของตัวหุ่นเป็นยุค เจ็ดสิบ ที่เน้นไปที่ความเรียบง่ายซึ่งตรงส่วนนี้เลยทำให้ตำแหน่งที่ใช้สติกเกอร์ไม่มากแต่จะมีตำแหน่งจุดขยับตรงกรอบกระโปรงด้านข้างที่จะมีโอกาสเสียหายได้แล้วก็ยังทำให้การประกอบโดยรวมไม่มีความซับซ้อนและตัวนี้ก็ยังมี undergate ด้วยครับส่วนจุดขยับหลังจากที่ได้ลองโพสท่าดูแล้วเรียกได้ว่ารักษาจุดเด่นเรื่องจุดขยับส่วนแขนที่ใช้ชิ้นส่วนทั้งหมดสามชิ้นและส่วนข้อเท้าก็ยังมีจุดขยับถึงห้าจุดก็จะทำให้เราสามารถจัดสมดุลได้อย่างง่ายและยังได้ส่วนล้อที่เป็น dummy เลยทำให้ดีไซน์ของตัวหุ่นดูสมส่วนขึ้นและยังสามารถหมุนกระบอกปืนที่อยู่ตรงด้านข้างหัวให้เหมือนตอนใช้ท่า Daimos Life Full Power ได้อีกครับและสำหรับ Battle Turn Set ก็ยังมีการให้อาวุธกับพาร์ทเปลี่ยนส่วนหน้าอกเข้ามาเพิ่มซึ่งถ้าใครที่ชื่นชอบเรื่องการจัดท่ายิ่งไม่ควรพลาดและสำหรับจุดที่จะต้องระวังก็จะเป็นตอนที่เลื่อนส่วนขาก็อยากแนะนำว่าให้แกะส่วน trailer ออกก่อนก็จะทำให้เราสามารถเลื่อนได้ง่ายกว่าตอนที่มีส่วน trailer ปิดอยู่ครับ